โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ก็จะพาทุกคนอะ ไปสู่โลกที่ทุกคนน่าจะเคยผ่านมาละ นั่นก็คือ โลกของผู้เล่นใหม่นั่นเอง และวันนี้เนี่ยพี่ก็จะพา อดีตสำรองพี่ไปเล่นนะ ตอนนี้อยู่ rank Gold ละ อยู่1,800แต้มแล้ว คือพี่เนี่ยจะพาดีนะไป rank แดงด้วยนะ ก็อยากดูพี่เล่นนะตอนขึ้น rank แดงนะ ก็ไปดูได้กันใน stream พี่เลยนะครับ พี่จะ stream ช่วง2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน เวลาบวกลบไม่เกิน1 ชั่วโมง โอเคเดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงก็ ไปรับชมกันเลยครับ
โอเคนะก็สุ่มทีมมาแล้วนะ คืนนี้พี่สุ่มทีมมานะ จะได้ว่า จะเจอคนแบบไหนก็เจอพี่ภูพี่เทน พี่กุ๊กนะครับเหมือนเนี่ย ส่วน ที่เจอก็จะมีประมาณนี้นะดูเหมือนไม่ค่อยตึงมากอะข้อผู้เล่นใหม่อะ แต่พี่น่าจะลงเล่นแบบ1-4เลยอะ ถ้าเกิดลงเดินกับเพื่อนเนี่ยมัน จะดูโกงเกินไปนะ เอาเพื่อนลงไหนอะเพื่อนยังหมุนอยู่เลย อุ้ยไม่ถึง มีคนหรือเปล่าอะ แต่ตอนนี้เพื่อนดาว คือลงไม่ถึงเนี่ยไม่ถึง10 วิอะ ไม่เป็นไรนะก็ผู้เล่นใหม่เราไม่ว่าอะไร แต่ตอนนี้ของพี่นี่คือเงียบมากเลยไม่มีคนเลย คลิปนี้พี่น่าจะลงประมาณทุกคนน่าจะเห็นคลิปพี่ประมาณ กี่โมงอะประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะ แล้วเดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มพี่ก็มาจะเต็มแล้วฝากดูกันด้วยนะ อันนี้ไม่มี skin ปืนเราเลือกเฮ้ยเพื่อนออกแล้วอะดูดิ เขารีบออกไปไหนอะ คือมันธรรมดานะแต่ เพราะว่ามัน ยังไงอะ ผู้เล่นใหม่อะเขาไม่ซีแรงอยู่แล้วก็คือ ตายปุ๊บแล้วออกเลยอะ แต่ถ้าเกิดเขาเปิดไมค์ว่าโอ้โหหมดติ แล้วเขาเปิดไมค์บอกให้ชุบนะถ้าเกิดเขาไม่เปิดไมค์บอกชุบนี่พี่จะไม่ชุบนะเพราะเดี๋ยวกลัว ชุบแล้วเขายืนนิ่งอะ บางคนเขาปัดตัวสับออกไปอะเอ้ยเบอร์สี่กดไลค์ต้องไปชุบแล้วเบอร์สี่ชื่ออะไร คนนี้ใช่ปะโอเค ในเนี่ยมันมีผู้เล่นใหม่เยอะใช่ไหม เขาจะไม่คิดอะไรกันเจอกันก็ยิงเลยทำให้หมวดเนี่ยมันไม่ค่อยตึงมาก ถ้าเกิดเป็นไอเนี่ย เป็นไอดีหลักใช่ไหมป่านนี้ก็น่าจะ40กว่าคนอะ ทีนี้เหลือ30คนละถือว่าไม่ค่อยตึงมากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะรวมถึงคนที่เพิ่งสมัคร ID ด้วย ผมเลยเอา ID ใหม่เนี่ย ID รองของผมเนี่ยที่ไม่มี skin ปืนอะไรเลยมีบ้างแต่มัน skin เดียวอะ เอามาเล่นขึ้นแดงให้ทุกคนดูว่ามันสามารถเล่นขึ้นได้ ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะ ก็อยากให้กำลังใจผม <laughs> ก็อยากให้กำลังใจผมในการเล่นขึ้นแดงก็มาให้กำลังใจกันได้นะ ผมจะเล่นตอน 2 ทุ่ม เข้ามาช่วยผมก็ได้ใครบ้างไม่แต่ด้านหน้ามีตัว ต้องไปแจมหน่อยละ ด้านซ้ายก็มีมันยิงเราแล้ว มันเห็นเรายังอ่ะ เฮ้ยกลัวแล้วเนี่ย แต่วงอยู่ไกลอ่ะไอวอลมี3ลูก เล่นยากต้องไปเอ้ยไปเก็บเสียงก่อนดีกว่า300 เมตรเลยโอ้โหโคตรไกลไม่ไปละ แล้วคือเขายิงเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่น่าจะมีอยู่แล้ว โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห คือผมไม่ได้มาไอเนี้ย ไม่ได้มาทดสอบละมาเป็นไก่จริงๆละ โอเคครับอันนี้ก็ เข้ามาอยู่ในเกมที่2แล้วนะ ก็ลงแยกเหมือนเดิม แต่แปลกเกมนี้อุ้ยมีคนเปิดไมค์ด้วย น้องกันตาเปิดไมค์ด้วยเกมเนี้ย แต่ว่าลงไหนเดียวแล้วก็มีน้องโอมเข้ามาดูด้วยนะ คือน้องโอมก็ขอเล่นด้วยแต่วันนี้พี่ต้องทำคอนเทนต์อะ ก็เลยต้องมาคนเดียว อุ้ยเต็มที่เลยอะ โอ้โหเต็มที่อะ แต่ลั่นช้ามากเลย2 ล้านเม็ด2 ล้านเม็ดมีให้เห็นแล้วเนี่ย แล้วอีกตัวอยู่ไหนวะ โอ้โห2 ล้านเม็ด แต่เดี๋ยวน้องเขาน่าจะชุบอะ คาสลิงไหมจังหวะนี้คาครับ จัดไปอีกเกมเลยโอเคครับอันนี้เป็นเกมที่3แล้วนะ คือผมว่าน่าจะ3เกมพอ เพราะมาหมดแบบเนี้ยผมเล่นไม่ค่อยได้เลยอะ คือมันแปลกๆอะคือผมมี skin ปืนที่แบบเหมือนมันมีลั่นสองอยู่ใช่ไหม แต่พอมาเล่นแบบไม่มีลั่นเนี่ยคือมันจะเสียจังหวะไปเลยอะจากที่ผมเคยคุ้นชินจังหวะแบบ ลั่นสองอะไรเงี้ย เกมนี้เราจะไม่ทิ้งเพื่อนแล้วนะเราจะพาเพื่อนลงละ แต่เพื่อนก็ แยกละ <laughs> ลงค่ายทหารละกันเพราะว่ามันหา ไอเนี้ย ฟาร์มง่ายดี แต่คือผมมาทำคอนเทนต์ต้องโลกผู้เล่นใหม่แล้วผมกลายเป็นเหมือนผู้เล่นใหม่จริงด้วยเนี่ย กลายเป็นไก่เตาะเลยอะ ใครดูไลฟ์น่าจะแบบ เออพี่มันไก่จริงว่ะดูไลฟ์2 ชั่วโมงพี่เล่นอย่างไก่เลย อันนี้ไม่เถียงเลยอะเพราะไก่จริงอะ และมีปืนด้วย มีคนลงเปล่าเมื่อกี้เนี่ย น่าจะฟาร์มของแล้วหาปืนดีๆเล่นสักปืนอะ เกมนี้มีน้องก็เปิดไมค์ด้วยนะชื่อ ใจสวยจัง เปิดไมค์ด้วย ถ้าเปิดไมค์แบบนี้คืออยากให้เขาตายเลยถ้าตายคืองงแงทั้งเกมมากบอกไว้ก่อน แต่ก็ฟาร์มง่ายดีนะเพราะว่าตัวมันน่าจะลงตรงไอ้เนี่ย เขาน่าจะลงตรงต้นเกมหมดแล้ว เพราะส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่เจอปุ่มอะไรก็กดเลยใช่ไหมแล้วน้องบางคนก็ไม่รู้ด้วย เคนปุ่มอะไรวะกดปุ่มเอากระโดดเครื่องละ ซื้อสไนเลยละกันมีขายไหม มีด้วย 1 2เอาได้กระบอกเดียว เฮ้ยมันก็ใช้อันเดียวนี่ ก็อีก1เหรียญเสียครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราทิ้ง กระสุนปืนชาร์จหมดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปหากระสุนสไนเพิ่มนะตรงวงฟ้า แต่น่าจะมีตัวเยอะพอสมควรอะผมว่าผมตายอีกแน่
พบศัตรูแล้ว
ใครพบว่าตรงไหน กดมั่วหรือเปล่า อันนี้มันกดมั่วแหละ โอ้โหกดมั่วแล้วกดมั่วแล้วโอ้โห นี่ไม่ได้กดมั่ว มันเจอคนจริง <laughs> คือด้านหน้ามันมีตัว เอ้าแล้วตั้งไอ้บอลทำไมเนี่ยมันตายแล้ว เพื่อนตายป่ะน่ะ ยังมีอีกไหม โอ้โหเพื่อนไม่มีเก็บเสียงแล้วเพื่อนไม่เปิดเขาแล้ว มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเจอแบบเนี้ย อุ้ยแล้วเขายิงอะไรกันอ่ะ โอ้โห กดใช้วัวเลย โดนไป200โอ้โห กระสุนก็จะหมด เอามันซื้อได้รอบเดียว แล้วหาจากไหนวะเนี่ยทีเนี้ยอะไรวะเนี่ยคิดว่าจะเล่นง่ายนะโลกผู้เล่นใหม่เนี่ยสรุปตึงกันทั้งนั้นเลย ก็แบบเปิดมาอยู่ดีๆกดอันนี้โคตรรัวเลย มันปิดไม่ได้ด้วย นั่น น้องก็รู้ไม่ได้ว่ากดอะไรอะหรือว่ากดมั่วเพราะอ่านหนังสือไม่ออกอะเพราะกดโคตรมั่วเลยอะ เฮ้ยแล้วเพื่อนตาย ไม่ตายด้วยตายนี่ไง ตายปุ๊บกดรัวปั๊บ นั่นกดรัวเลย เดี๋ยวคือเขาเป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ยมาดิไม่ต้องสับก็ยิงได้อะ แต่กระสุนจะหมดนะเนี่ยยิงเยอะเกินอะ โอ้โหแล้วกดรัวแบบนี้ไม่ชุบนะครับบอกไว้ก่อน แต่ไม่ชุบนะกดรัวแบบนี้ เนี่ยไม่ชุบก็กดออก คือเขาน่าจะไม่ซีแต้มอะ แบบมาเล่นแค่แบบ นุกๆอะแต่นางกดแรงเฉย นะกดมั่วละ อะไรครับเนี่ย กระสุนสไนมาจากไหนได้บ้างอะ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ววะ โอ้โห โดนโถมไปแล้ว เชื่อไหมว่าผมโดนโถมเนี่ย
เพื่อนไปเลยนะยังไม่ไหวเลย มีกันสี่คนห้าคนเล่นกันไม่ไหว
ครับพี่
เลยมี10คนไม่ไหวหนี
อะไรโอ้โหเจอโกละ เจอโกละเกมนี้
ไปเจอซอมบี้แน่เลย
มีอะไรก็ไม่หนี
เจอซอมบี้
ว่ามันใจสู้เว้ย
ไม่ต้องไปเจอ บอกเราไปดู
<laughs>
ไปดูเลย ไม่ไหว อ้าว
กี่ตัวเองไม่กี่ตัว
จะไปถึงเชื่อ
ไม่เชื่อ
เนี่ย เยี่ยมเลย ไป
<laughs> อะไรเนี่ยโค้ดเนี่ย เฮ้ยหนึ่งนัดสุดท้ายทำไงดีวะเนี่ย กระสุนหมดแล้วเนี่ย ทำไงดีวะ กิตตี้วะน่ะ ต้องเข้าวงก่อนนะไม่นั้นเล่นไม่ได้ เนี่ยวิ่งใส่ด้วยมาดิ โอ้โหปาระเบิด โอ้โห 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 พันยาก่อนเลยไม่ไหวแล้ว
ขอปืนหน่อย
โอ้โหไม่ไหว <laughs> โดนโถมเลย เนี่ยไม่มีการซ้ำศพนะหมดเนี่ยมีแต่การให้ดอกไม้ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโหมดอันเนี้ยโหมดจัดอันดับในโลกของผู้เล่นใหม่ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนไปละ